สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาลองฝึกสีซออู้ดูบ้างนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเครื่องมือต่างๆมาหลายชิ้น ตอนนี้ก็มาลองดูซออู้กันนะคะ ก็ถ้าพวกเราเคยฝึกซอด้วงมาบ้างแล้ว ซออู้ก็ไม่ยากค่ะ เพียงแต่ว่านิ้วมันต่างกันเล็กน้อยนะคะ ซอด้วงนั้นมันเป็นไม้ทั้งคัน ถ้าเกิดในกรณีที่เราทำตกทำหล่นมันก็ไม่แตกค่ะ แต่ซออู้เนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ต้องระวังนั่นก็คือกะโหลกซอเนี่ยมันจะเป็นกะลามะพร้าวนะคะ ถ้าเกิดเราถือซออู้เนี่ย แล้วสายมันเกิดหย่อน แน่นอนค่ะ ถ้าสายหย่อนเมื่อไหร่การประคองซอก็ สายที่ยึด ติดกับกะโหลกซอกับคันซอก็จะ หลวมลงแล้วก็จะหลุด ถ้าซออู้ตกถึงพื้นเมื่อไหร่แตกค่ะ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆถือซออู้เนี่ยให้ระวังนะคะ ให้ประคองซอให้ดีนะคะ ทีนี้เมื่อเราได้ซออู้มา1คันแล้วเนี่ย คราวที่แล้วสอนให้เทียบเสียงแล้วคราวนี้เรามาดูนะคะ ซอเนี่ยมันจะมีหมอนซอนะคะ การที่เราจะถนอมรักษา หมอนซอเนี่ย จะเห็นว่ามันอยู่ตรงกลางกะโหลกซอ กลางหน้าซอที่เราจะสีเนี่ยมันจะมีสายพาดอยู่เป็น สายเอกกับสายทุ้มนะคะ เวลาที่เรากำลังจะเล่นเนี่ย หมอนซอก็จะอยู่ตรงกลางหน้าซออย่างนี้นะคะ เพื่อให้เสียงเขาได้ระดับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเลิกเล่นก็คือเราจะต้องเลื่อนหมอนซอมาไว้บนขอบ แต่ก่อนจะเล่นเนี่ยหมอนซอจะต้องอยู่ตรงกลางกะโหลกซอนะคะ เช่นเดียวกับซอด้วงอะค่ะ แต่ ครูเพชรน้อยยังไม่ได้อธิบายให้นะคะ ก็ลองเอาอธิบายซออู้ก่อนแล้วเดี๋ยวซอด้วงก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ ก็ลอง เดี๋ยวก็จะลองค่อยๆอธิบายไปนะคะ ตอนนี้หมอนซออยู่ที่กลางหน้าซอแล้ว เราก็มาดึงคันชักออกมา เราก็มาหัดสีสายเปล่ากัน ก่อนที่เราจะเรียนเป็นเพลงเราก็ต้องมาหัดสีสายเปล่ากันก่อนนะคะ คอยแต่จะพูดเร็วอยู่เรื่อยเลยนะครูเพชรน้อยเนี่ย สายเปล่าก็คือสายในที่อยู่ติดกับตัวเราเนี่ยค่ะ จะอ้วนๆกว่าสายนอกนิดนึง สายในนี่เราเรียกว่าสายทุ้มนะคะ สายทุ้มเนี่ย ถ้าสีเปล่าๆจะเริ่มด้วยเสียงโดค่ะ ดึงออก ดึงกระชัก ดึงกระชักออก ดึงกระชักเข้า นี่คือโดนะคะ สายนอก คือสายเอกซึ่งมันจะมีลักษณะบางกว่าผอมกว่าสายทุ้มนะคะ สีดึงคันชักออกมา ก่อนจะสีซอทุกครั้งคันชักต้องดึงออกนะคะ คือก่อนจะสีซอเนี่ยคันชักเราต้องเตรียมลักษณะเตรียมพร้อมก็คือคันชักต้องอยู่ด้านในก่อนนะคะ แล้วพอเราสีปั๊บเราจะดึงออก สายเอกดึงออกมาค่ะ สายเอกจะตรงกับเสียงซอนค่ะ ซอนซอนนะนั้นสายเปล่าโดซอน โดสายทุ้มดึงออก ซอนดึงเข้าซอน สีให้ชัดเจนนะคะดึงออกมาให้ยาวๆสุดคันชักค่ะผลักเข้าไปสายเอก สายทุ้มดึงออกสายเอกผลักเข้าไปข้างหน้า ไม่ใช่ อย่างนี้ไม่ได้หรือว่าจะให้เสียงมัน อันนี้ไม่ได้ตั้งซอไม่ตรงลักษณะการประคองซอก็คือนิ้วโป้งเราจะ ประคองซอเอาไว้ ตรงใต้รัดอกเนี่ย ซอจะมีรัดอกเป็นเชือกเล็กๆอยู่ตรงกลางที่เขารัดไว้ระหว่างคันซอกับสายซอเนี่ยนะคะ ใต้ลูกบิดลงมาเนี่ยนะคะฉะนั้นนิ้วโป้งของเราที่เราจับซอเนี่ยเราต้อง ประคองคันซอเอาไว้แล้ว4นิ้วนี้เราก็จะเอาไว้ข้างบนสบายๆอย่างนี้แล้วเราก็นิ้วโป้งเราก็ต้องประคองซอไม่ให้มือเราเคลื่อนไปเวลาที่เราวางนิ้วนะคะแต่ทีนี้เราไล่สีสายเปล่าก่อนแล้วก็ดึงคันชักออกมา อย่างนี้ สีสายเปล่าแล้ว ทีนี้ ต่อไปเราก็จะไล่เสียงแล้วค่ะ พอเราสีสายเปล่าแล้วสายทุ้มเปล่าๆบอกแล้วว่าเป็นเสียงโด นะคะเมื่อเรากดนิ้วชี้ลงไปกดไปทั้งสองสายนั่นแหละค่ะแต่เราสีสายทุ้ม เรเรค่ะโดโดสายเปล่านิ้วชี้เร นิ้วกลางก็มีมีค่ะ ออกเข้า นิ้วนางก็ฟาค่ะออกเข้า น่ะได้แล้วโด โด เร เร มีมีฟา ฟาฟาสายเอกเปล่าๆเป็นเสียงซอนค่ะ นิ้วชี้เป็นเสียงลาค่ะ ออกเข้านิ้วกลางเป็นเสียงทีค่ะ นิ้วนางเป็นโดสูงค่ะ นิ้วก้อยยื่นลงไปค่ะ หักข้อมือนิดนึงเรสูงค่ะ นะคะไล่ใหม่โดสายเปล่าออกเข้าเรเรนิ้วชี้ สายทุ้มนะคะนิ้วกลางมีมี ออกเข้า นิ้วนางฟาฟาค่ะ สายเอกเปล่าๆเสียงซอนค่ะ นิ้วชี้เสียงลาค่ะ ออกเข้า นิ้วกลางสาย นิ้วกลาง ทีทีค่ะ นิ้วนางโดสูงค่ะโด นิ้วก้อยเรสูงค่ะ ไล่อย่างนี้ให้คล่องนะคะจนกว่าเสียงจะชัดเจนนะคะถ้าเสียงหัดใหม่ๆเนี่ยเสียงจะยังเครืออยู่จะไม่ได้เสียงนี้หรอกบางคนก็ เสียงแกรกๆต้องไม่ให้เสียงแกรกนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะให้เสียงแบบนี้ถึงจะผ่านได้นะคะต้องไม่ใจร้อนค่ะถ้าใจร้อนแล้วเราจะเสียงจะไม่น่าฟังนะคะก็สำหรับการไล่เสียงแล้วกัน อะไรล่ะการไล่เสียงแล้วก็แนะนำเครื่องดนตรีซออู้วิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะลองฝึกหัดดูค่ะ ฝากกดติดตามครูเพชรน้อยไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณมากค่ะ